ก็กราบสวัสดีนะครับ ที่เปิดมาต้องเป็นแบบนี้เพราะว่า มันบั๊กมันชอบบั๊กอ่ะ เออรถไฟมันชอบบั๊ก มันชอบบั๊ก มันบั๊กตลอดเลย รถไฟ เป็นอะไรของรถไฟเนี่ย เออ รถไฟชอบบั๊กว่ะ มาลบไป ลบให้หมด เร่งเครื่อง เร่งเครื่องไป เร่งเครื่อง เร่งเครื่อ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 งฟ้า โนทำไมพับบอสจะทำกับผมยังไง เอ๊ะ เอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ ช่วยด้วย ลบออก ไป ไปเอาเฮนรี่ เฮ้ มา เอาเฮนรี่มา เอ้ยมีโทมัสด้วย ฮะ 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 เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว บัก บักแป๊บหนึ่งครับครับ เมียวเมียวเมียว ทำไม อ่ะไปแล้ว เมียวเมียวเมียว โอ้ยทำไมคะ จากอินดา เมียว สุขสบายเสียไอ สุขสบาย delete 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 ดีทั้งหมดดีดีทั้งหมดครับที่ชอบบั๊กอ่ะ ออกออกเอาออก เอาออก เอาออกเออออกให้หมดไม่ต้องสปอนมาไหม เออเมียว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  ดีเลย เฮ้ยช่วยด้วย บ้าวันนี้เราก็จะมาขี่รถจากคันนี้กันนะครับซึ่งว่าจะสับเกียร์ ล้อเลื่อนเปิด คือยังไง โว้ เฮ้ย เฮ้ย ล้อเลื่อนเปิด เปิด เออ เรียบร้อย บั๊ก ถอยรถจักร ถอยรถจักรอย่างกะทันหัน ถอยรถจักร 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 นี่มันก็ถอยเกิน ว้า โน เออ มา เฮ้ย อะไรอะ ใคร ขาดใครอะพี่ เออ พี่น้องคือทีม ไป ขับออกมันมา เปิดเลย โอ้ย หูแตก หูจะแตกก็เนี่ย โอ้ ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านทุกคนนะที่มาดูคลิปนี้นะครับ บาย ลาก่อย เจอกัน